อืม
บอกมาสิหลับตั้งแต่กี่โมงเธอบอกฉันมา
คือคือคืออืมอ่าอืม แล้ว
ยังดีนะที่ลุกขึ้นมาถ้าตุ่มไปเลยนะ ดีนะยังลุกขึ้นมาขอบคุณมาก
ก็รู้เพราะไลน์มึงรวมมาเนี่ย
อะไรนะ
แค่ที่มึงตอบไลน์กูแล้วมันเด้งเยอะๆกูเลยรู้ เลยตื่น
อ๋อ
Charge!
โอ้ เล่นให้ตื่นสักเกมก่อน
Excellent work.
โล่ง
เอ๊ะ
Watch out!
โล่งก็เฮี้ยและห้าหลังตี้หนึ่ง
อ้าวไม่โล่ง ไม่เมื่อกี้มันไม่เห็นไง มอมอปืนมอมอปืนมอมอปืน ลงตรงไหนอะ
Marked a location.
บนบ้านมีนะบี เบียง
อือฮึ ไปบอดก็ได้
อยู่บ้านนี้
Watch out!
เพิ่มแสงไปเลย
I need a stock.
อู้ใกล้ชี้ใกล้ไม่ใช่ชี้ใกล้จิมใกล้จิมสองตัวเลย
Watch out!
บอด
เฮลเฮลเฮล
บี
ใกล้จิมบอดแอรักมันแอคเอ้ยนั่นมันดิ
บ้านตรง ไม่ใช่มันมีบ้านตรงข้ามนี่ด้วย
เออเห็น
Watch out!
หัวม่วงม่วงอะ
ตรงนี้บอดตรงนี้บอดนะ
Marked a location.
โอ้ย
Help!
ฝั่งชีมีปะ
ไม่มี ไม่มีมันอยู่ตรงนู้นหมดเลยมันอยู่
Watch out!
เดี๋ยวดูข้ามให้
ตรงนั้นตัวหนึ่งเลย
เพื่อนไปชุบ
มาได้
เพื่อนไปชุบให้หน่อย
ข้างๆนี่บอดหรือคนบิ
Help!
ไม่รู้ น่าจะบอด
น่าจะบอท เพื่อน เพื่อนยิง
น็อกแล้วน็อกแล้วเพื่อนไป
Help!
น็อกแล้วน็อกแล้ว
ชุบให้หน่อยดูข้ามให้อยู่เพื่อน
โอเคเพื่อนมาแล้วใจเย็นใจเย็น
Okay.
เดี๋ยวบ้านนะ
Watch out!
เพื่อนมียาไหมเพื่อนมียาไหมขอหน่อย
I'm really sorry.
โอเค เพื่อนแบ่งกระสุนหน่อยดีกระสุนทอง
Marked a location.
ถ้าเพื่อน มีน้อยก็ไม่เป็นไร มีเยอะก็แบ่งหน่อย ตายเลย น่าจะหมดละ
หมดแล้วหมดแล้วพี่ได้สามตัว
ตายเลย โอเค มีตัวหนึ่ง
สามใครเอาปะ
เอาเอา
Awesome. Thanks.
มีโคแบ่งไหมเซเลเชียลโคบอะไรก็ได้
โคบอะ โคบสองอยู่ในบ้านเนี่ย
ฮะ ไม่เอางับ มันก็ไม่ไหวเนอะ
มาเอาสี่มาเอาสี่
ไม่ใช้ป่ะถ้าไม่ใช้ก็เอามา
กูมีสามแล้วไม่เป็นไร
โอเค
ถ้ากูเจอดีพีมึงเอามาคืนกูด้วย
Awesome.
โอเค อะไรวะ
ใช่ไหมใช่ไหม
งงเลย
รถหน้ากู
I got supplies. I got supplies.
มาบินนะ ไกลวะ
โอ๊ยโอ๊ย
พี่ลีวิ่งตรงไหน
นะคน มาเหลืออีกตัว
Watch out!
สวย
นะ
เหลืออีกตัวหน้าพี่
ที่พี่ลี เจ หน้าพี่คือฝั่งไหน
หมดแล้วหมดแล้ว
หมด ไปตรงบิน
แป๊บนึงดี
แป๊บนึงอะไรไม่ตั้งเลย
ไปแล้ว แก้แค้นให้แก้แค้นให้กี่ตัว
ตัวเดียว กูยิงไม่ถูกกู นิ้วมันไม่ไป
อยู่ตรงบ้านน้ำตาล หลังรถ หลังรถ
Watch out!
เพื่อนเพื่อนตามได้ไหม อิ่มฟูอิ่มฟูอิ่มฟู
ไม่เหลือแล้วหรอ
วินบอกมีตัวเดียว เมื่อกี้ตกใจสะบัดหน้าจอสุดช็อกเลย
อีกจ้ะ
เพื่อนมันอยู่ไหนไม่รู้
Marked a location.
นี่ตายเลย
Marked an airdrop.
เงียบจัง คนอยู่ไหนหมด
แล้วทำไมวันนี้เล่นแอคไก่อะ
ตอนกลางคืนไง
ทำไมอะ
ไม่เอาไม่เล่นแอคนั้น
เล่นไม่ออก ไม่เคยเล่นไม่ออก
เออเดี๋ยวเล่นแมววันนี้ยังไม่ได้เล่นไง เดี๋ยวเล่นแมวทิ้งแมวหัวร้อนอีก รถ ข้างหน้า
Watch out!
จอด
ตัวหนึ่ง เงียบจัง ฮัลโหลฮัลโหล
นิ่งกริบเลย
มีอยู่เปล่าหลับปะเนี่ย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเฮ้ยอย่าพึ่งเฮ้ยตื่นตื่น
เหลือ
เอ๊ะ
โอ้โห เมื่อวานก็หนี บอกจะบอกอะไรนะปิดไฟรอแล้วสรุปเที่ยงคืนก็คือมาตอบไลน์ฉันเพื่องง
ก็กูตื่นเที่ยงคืนไง
โอ้โห
เอามึงถามพี่ลีฟก็ตื่นเที่ยงคืนจริง
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเพื่อโอ้โห
อืม
เวลาที่เธอตื่นคือเวลาที่เพื่อนเธอนอนค่ะ บ้านน้ำตาลมี
Watch out!
เห็นแล้วเห็นแล้ว เยอะเยอะเยอะหลบก่อนหลบก่อน
เยอะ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 เอาซ้ายก่อนไหม
ไปเดฟไปเดฟซ้ายก่อน มันลงหมู่บ้าน
ซ้ายก่อนซ้ายก่อนมัน เจ็บเจ็บเจ็บ
ไหนไหน
Watch out!
นี่นี่นี่บ้านนี้บ้านนี้
หน้าพี่ หนึ่งเหลืออีกตัวมีสองตัว
อุ๊ยเจ็บมาก
อยู่ไหนอยู่ไหน
บนบ้านอยู่บนบ้าน
Watch out!
อยู่ข้างบน
หมดแล้วปะ
หมดแล้วเหรอ เอาหมดเพื่อนเพื่อนยิง
OK。
โห
เหลือบ้านนู้น
เหลือบ้านนั้นก็น่าจะหมด
Watch out!
สวย
เอามา
Watch out! Watch out!
หมดหมด
สุดท้ายแล้วอยู่ไหนก็ไม่รู้
เฮ้ยทำไมตานี้เอาจังอะ
เกิน
มีตัวชุดม่วงป่ะเพื่อน ข้างหน้าข้างหน้าวิว
ตัว
โอ้โหยิงลมคมกริบ
วิวตูดบัง
อะไร อะไรอ่ะ
วิวตูดบังตูดบัง
ยิงลมคมกริบเลย
ตัวเมื่อกี้กูตะโกน โดนเลย สวย
โอ้เกือบ
<laughs> วิวเอา วิวเอากระทะมายิงดังแป้ง
<laughs> ยิงลมคมกริบเลยเมื่อกี้เนี้ยโอ้โหวันนี้ดูเลยเล่นไม่ออกดูรู้เลยดูรู้เลย
We're the best.